ครั้งหน้าทีหลังอย่าทำอย่าทำ
เฮ้ย โอ้โห นี่
ว้าว สุดยอดไปเลยเพื่อน
เก่งนักหนาเลยเก่งนักหนาเลยบอกพอพอมัน
มันหลบมันหลบ
หลบ
มันหลบมันหลบ
หลบใช่ไหม หลบใช่ไหม
โอ้ย
เอ้ย
พี่ไหวดูสายน้ำ
หลบใช่ไหม
เอาเลยเอาเลยปั๊บปั๊บปั๊บ
หลบ หลบใช่ไหมหลบ
หลบหลบแม่มันหลบมันหลบ
เฮ้ย
แม่สู้สู้ ด้วยไม่ไงเล่า โอ้ยมองไม่เห็นเลยโอ้ยเฮ้ย
มันหลบมันหลบมันหลบ ไวมาก
โอ้ย
ไอ้ย้อยไอ้ย้อยพับฉากหัวหน้ากูโดนแล้ว
ตะวันฉายมาเองครับวันนี้
พี่เบิร์ดสตาร์ทเครื่องเลยไม่ต้องรอ
หลบเหรอ
อะไรเนี่ย
แต่ชอบทำคนอื่นชอบ
ทำไม
ทำไม
ทำคนอื่นแรง
ชอบ
ตีตีหนู
ตีกูด้วย
เนี่ยทำน้องมาเนี่ยทำทำเพื่อนเนี่ยทำตีไปทั่วเลยเก่งนักหนาเลยหยุด
กูด้วย เลยอ่ะ
เอาดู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 
นั่งลง นั่งลง เก่งนักใช่ไหม
no
เออ
เก่ง
no
เก่งนักใช่ไหมเก่ง
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวโนแน่มึงเดี๋ยวโนแน่
ตบหน้าเลย
ฮะ อย่าเลย
ทำไม
อย่าอย่าทำแบบนี้เลย
แหมมึงนี่ เข้าใจออเหรออย่าไป
เขา
อย่าใจอ่อน
ยอมเพื่อน
เขาเขาทำผมเขาตีผม
นะ กูไม่ยอมอยู่แล้ว
ไอ้แค่ผู้ชาย
เขาตีผม
ทำเพื่อนได้ไงทำน้องได้ไง
เออ
ตีผมตีผม
ใช่ป่ะเห็นทำได้ทำได้ใหญ่เลยเป็นอย่างเงี้ยมาฮะ
โอ้อย่าทำแบบนี้เลย ขอร้อง
เขา
ไป
นะ
ตีผม
ยอมเพื่อน
เขาเขาตีผมเขาตีผมเขาตีตี
ตีต้น
ตีผมเขาตีผม
พี่เห็นเลยตีหัวเน้นๆเลย
ตี เจ็บเนี่ยเจ็บเลย
หัวสมองกระทบกระเทือนทำไงใช่ไหมมึงเล่นลิเกนี่
เนี่ยจำอะไรไม่ได้แล้วใช่
โอ้ยอย่าทำอย่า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 โอ้ยหลัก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 
มึง
เนี่ยเนี่ยเขาตีตีผมอะ
โอ้โหอืม อืมอืมฟ้องเก่งชิบหายเลย
แม่งเปลี่ยนไป เห็นผู้ชาย
มึงก็เหมือนกัน
เอ้าทำไมอ่ะ
เพื่อนก็ส่วนเพื่อน
แล้ว
เนี่ยมึงเห็นไหมมึงเห็นน้ำตาเขาไหมนั่นน่ะ เห็นไหม เดี๋ยวกับมึงเนี่ยเขาตีเดี๋ยวก็แป๊บเดียวเดี๋ยวก็หายแล้วเนี่ยเห็นน้ำตาเขาไหม ฮะ
โอ้ยอีมากะจี นี่มึงเห็นน้ำตาผู้ชายไม่ได้เหรอเนี่ย
งั้น
เดี๋ยวค่อยเคลียร์กันเพื่อนน่ะ
ถ้า
เดี๋ยวค่อยเคลียร์กัน
ใช่
มันเปลี่ยนไป
ลองเห็นน้ำตาผู้ชายไม่ได้เลย
ไม่ได้
งั้นเปลี่ยนเรื่องเล่นเลย
เรื่อง
น้ำตาหมาไหล
นั่นเห็นไหมล่ะมัน
เก่งไหม
มันน่าลืมใจมึงอ่ะ
มันเห็นไหมเห็นไหมหน้ามึนไหม
มันน่าลืมใจมึง
เก่งใช่ไหมฮะ เก่งมากใช่ไหม
ไม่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 
เอาอีกสักข้างเอาไหมเอาไหม
โอ้ยพอ
เดี๋ยวกูฟรี
อุ้ยปาดโอ้
เวลแน่
คิก
ยปาดหน้าปาดหน้าสักทีเถอะกู
แน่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 
เคยเห็นเข่าคู่ไหม
ขอร้อง
อันไหนยังไงยังไงยังไงฮะแน่
เข่าคู่ไงเดี๋ยวกูเข่าคู่ให้เลยเพื่อนกูเข่าคู่ให้กูปกป้องมึงอยู่แล้วมึงอยากจะเจอเข่าคู่ไหม
เออ
ยังไงยังไง
ไป
อันแน่ ศอกสั้นมีไหมศอกศอก
สองชั้น
กูทำไม่เป็น
โถศอกสั้นไง
ทำไงอะ
อย่างเงี้ย นี่
เออเออ
ตลก
เอ้ย
ตลกอะตลกอะตลกอะ
ตลก ตลกมากไหม ฮะ ตลกมากไหม คุณอำนาจ คุณตีฉันเถอะ
ฮะ
ตีฉันแทนลูก
ไม่เอา
ตีเถอะ
เข่าคู่เดี๋ยวมาอีก
ฉันไม่กล้าทำอะไรคุณแบบนั้นหรอก
ไม่กล้าเหรอ
ไม่กล้า
เมื่อกี้นี่เข้านี่เลยทีบ
อีหลายอารมณ์
นี่กูดูอะไรอยู่
ขออนุญาตแฟนคลับน้องนุด้วยนะ
นี่คำพูดคุ้น
โอ้ยมีแต่คนรัก
อะไรนะจ๊ะ โอ้ คนรักมึงเยอะมากเลยเนอะ
คนรักเยอะ
ๆแล้วคนเกลียดอะ
เยอะกว่า
ตีฉันเถอะ
ให้ให้ตีอีกเหรอ
ตีจ้ะ
โอ้ยจะดีเหรอ
อย่าทำบุญน้อยเลย
อยู่นี้กันนะเดี๋ยวมา